แล้วไปนี่ใช่ไหม
ไม่ไม่
สูงสูงเท่าไหร่ยี่สิบเมตรไปดิ
แนวดิ่งของตะวันออก
แน่นอนครับ
ครับ
หนึ่ง มีแหล่งน้ำเพื่อทำการเกษตร
ครับ
มีแหล่งทำมาหากินนะครับ
ครับผม
แล้วก็ต่อไปก็
วันนี้ได้รับข้อมูลจากกลุ่มศึกษานะครับที่จะมาศึกษา สันเขื่อนคืออ่างเก็บน้ำห้วยชันนะครับเห็นบอกว่าจะมา ศึกษาในส่วนที่จะต้องมาสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยชัน วันนี้ก็ได้รับ จาก ข้อมูลจากผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบนะซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองโดยเฉพาะท่านกำนันวันนี้ก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันทั้งกลุ่มพี่น้องประชาชน ซึ่งพอได้รู้ข่าวเนี่ยก็รีบมากันเพื่อจะ ให้ เขาเรียกว่าเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยชันเนี่ยเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นก็ฝาก ในส่วนศึกษาแล้วก็หน่วยงานที่รับผิดชอบตรงนี้โดยตรงนะครับอยากให้มา ร่วมด้วยช่วย
เราในฐานะที่เป็นชาวบ้านเลยนะ
จ้ะ
อยากให้มีการสร้างอ่างเก็บน้ำบริเวณหมู่บ้านของเรา
จ้ะ
คิดว่ามันจะมีประโยชน์ไหมกับการที่สร้าง อ่างเก็บน้ำในหมู่บ้านของเรา
มีค่ะ
มีด้านด้านไหนบ้างอ่ะ
ด้านการเกษตรมั่งแล้วก็มีการ ทำมาหากินอะไร หมู่บ้านใกล้เคียงจะได้มีน้ำกินน้ำใช้ในการเกษตร
อืม ครับ
เนี่ยเดินไปดู พรุ่งนี้ไปเยอะๆนะ
ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องทำมาหากินนะครับฉะนั้นฝากหน่วยงานศึกษานะครับที่จะต้อง ไปศึกษานะครับ ศึกษาให้ผมแล้วก็วันนี้ก็จะได้นำเรื่องนี้เข้าไปสู่ในกระบวนการต่อไปนะครับผมอยากจะสอบถามพี่น้องประชาชนในตำบลนาดีโดยเฉพาะผู้นำแล้วก็ พี่น้องกลุ่มเกษตรกรนะครับอยากจะถาม ได้ยกมือให้ผมหน่อยครับ โอเคนี่แหละก็คือครับผมครับครับ ขอบคุณมากๆเลยครับขอบ
สูบน้ำมา
หมูอยู่อะไร
ไม่ไม่รู้
ครับเลยอยู่ หอดบันพวกกระจายข้าหมู
แล้ว
ไงที่ แอบเป็น
ได้อ่างเก็บน้ำห้วยชันไหมครับ ถ้าอยากได้ขอเสียงดังๆแล้วยกมือให้ผมด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
การนะครับ
ครับผมครับ
กับกับ มีคนอาจจะเอ่อมีข้อสงสัยหรืออะไรบางทีการประชาสัมพันธ์เราอาจจะได้ถ้าเราจัดเวทีมันอาจจะได้เวที ได้พื้นที่เล็กๆกันนะครับ
ครับผมครับท่าน
แต่ถ้าให้ทางสื่อช่วยประชาสัมพันธ์ก็จะได้กระจาย
ครับผม
ข้อมูลไปได้ไกลมากขึ้นครับ
โอ้ต้องขอขอ
ครับ
เนี่ยท่านจะต้องช่วยกันป้องกันดูแลป้องกันการบุกรุกนะครับเข้าไปล่าสัตว์ป่าตัดไม้ทำลายป่านะครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกนี้เป็น รับฟังความคิดเห็นเนี่ยท่านอาจจะต้องให้ ข้อคิดเห็นเยอะๆท่าน